สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานชาแนล พบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลเช่นเคย วันนี้บ่าวต่าจะพามาชมสวนนะครับ สวนของบ่าวต่าปลูกในพื้นที่โคกหินลูกรัง พื้นที่แห้งแล้งนะครับ แต่ว่าวิธีธรรมชาติบำบัดนะครับ เป็นจั่งซี้ครับ ปลูกต้นกล้วยครับ เพื่อดึงดูดความชุ่มชื้นนะครับเนาะ นี่ครับ บริเวณโคน เมื่อวันที่บ่าวต่าถ่ายทำคลิปอยู่นี่ก็เป็นวันที่ 9 มีนา 2564 เนาะครับเนาะ นี่ครับ ต้นฝรั่งครับอันนี้ มันมี เดี๋ยวผมจะบอกประโยชน์ของมันนะครับ การที่ปล่อยให้รกนะครับ สังเกตสวนบ่าวต่า จะปล่อยรกนะครับ บ่ได้ให้มันแห้ง มีการปลูกแตงโมไว้พร้อมครับ ใส่สารชีวพันธุ์นะครับ หรือว่าสารชีวภาพต่างๆนะครับ ในการจัดการ ในการใส่ ในการเร่งหมาก เร่งผล เร่งหวาน ทุกอย่างนะครับ เบิ่งอัตราการจับหมากจับดอกครับ ดอกก็หลายครับ ช่วงเดือนมีนา โอเค เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งไปเรื่อยนะครับ สังเกตดอกครับ วิธีการจัดการ นี่จับเบิดแล้วครับ ซุมนี้คือผ่านแล้ว ปล่อยรกครับ เดี๋ยวผมจะหาภาพมาเทียบเบิ่งนะครับ ว่าช่วงที่บ่าวต่าทำแรกๆนะ มันแห้งแล้งนะครับ พื้นที่ตรงนี้แห้งแล้งเป็นหินลูกรังนะครับ นี่ครับ การจับดอก นี่ยามแล้งนะครับนี่ ให้เบิ่งยามแล้ง ปล่อยหญ้าไว้ได้คือ อันดับหนึ่งคือเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าดินนะครับ เพราะว่าแสงส่องบ่ถึงนะครับ บ่ต้องย้านว่ามันสิไปญาดสารอาหารกับต้นฝรั่งนะครับ ก็ให้มันกินไปนำแน่ครับ แต่ประโยชน์ของมันนี่หลายกว่าครับ พาไปเบิ่ง นี่ครับ ดอก โอ้ย ดกคักครับพี่น้อง นี่ก็เริ่มจับใหญ่แล้วครับ เห็นบ่ครับ ง่าหนึ่งนี่จับตั้งหลายหมากครับ แต่ว่าต้องจ่งไว้บ่หลายนะครับ นี่เบิ่งความแห้งแล้งนะครับ พื้นที่ข้างเคียงนะครับ นี่เป็นทางหินลูกรัง ข้ามไปนั่นก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่าเนาะ ที่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดอีหยัง สังเกตนะครับว่ามันแห้งแล้งเลยครับ พริก ไว้ตามคลองไส้ไก่นะครับ กำลังเขียวงามนะครับ พริกปลูกไว้ตามคลองไส้ไก่ มีพริกมะเขือเทศนะครับเนาะ ในการกำจัดหญ้านี่กะ นี่ครับต้นมะเขือเทศ ในการกำจัดหญ้านี่ก็บ่ควรใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ เพราะว่าหน้าดินของเฮานี่สิแห้ง สิบ่มีจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนี่มาอาศัยอยู่นะครับ เป็นการยากที่ดินของเฮานี่สิมีความชุ่มชื้นครับ คือปล่อยมันฮกครับอันดับแรกนะ มะเขือเทศก็กำลังนะครับ กำลังจับดอกแล้ว ต้นที่เป็นหมากแล้วก็มีได้ครับ อันนี้ผมจะให้เบิ่งต้นที่เป็นหมาก ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ปลอดสาร 100% ครับ มะเขือเทศ การที่เฮานี่ปล่อยให้หญ้ามันฮกนี่ก็มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าอันดับแรกคือเพิ่มความชุ่มชื้นในหน้าดิน และก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุหรือวัตถุอินทรีย์ในหน้าดินนะครับ คือเฮาตัดไปแล้วมันก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ปุ๋ยมาจากไสครับ ปุ๋ยมาจากการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์นะครับเนาะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าปุ๋ยนี้มาจากการย่อยสลาย ถึงแม้ว่ามันสิมีน้อยนะครับ ถึงแม้ว่ามันสิมีน้อยบ่ส่ำปุ๋ยเคมี แต่ว่ามันก็มีประโยชน์นะครับ ถ้าเฮาฉีดยาฆ่าหญ้าไปเลยนี่ก็ มันก็สิแห้งแล้งนะครับ ช่วงเดือนกุมภา มีนา เมษานี่ครับ แห้งแล้งอีหลีครับ อันนี้คือผมตัดออกเพราะให้มันแปน เพราะให้มันย่างง่ายนะครับ เมื่อกี้ที่ผมพาไปเบิ่งข้างต้น ผมพาไปเบิ่งหม่องที่ผมบ่ได้ตัดนะครับ คือผม วิธีการจัดการของผมคือปล่อยให้หญ้ามันฮกมันยาวช่วงหน้าแล้งครับ บ่พยายามตัด เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้หน้าดินนะมันแห้งถ้าเฮาตัดนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และก็ถูกใจนะครับ ก็ซ่อยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเกษตรอีสานแชนแนลด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวต่าก็ขอลาไปก่อน ก็พบพ้อกันคลิปหน้า